สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคเช้านะคะ วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ เช้าๆแบบนี้คุณผู้ชมอยู่กับคุณนิสาการคีตาเมคิน และดิฉันปวีณาฟักทองค่ะ
ค่ะเมื่อวานนี้ดูเหมือนว่าความเคลื่อนไหวนะคะในเรื่องของ การประชุมนะคะในเรื่องของการประชุมเกี่ยวกับคณะเศรษฐกิจโดยนำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยด้วยกองบัญชาการกองทัพบกเองก็ความเคลื่อนไหวค่อนข้างจะคึกคักเลยทีเดียวนะคะโดยในการประชุมนะคะร่วมก็มีหลายหน่วยงานนะคะให้ความสำคัญโดยเฉพาะในเรื่องของเศรษฐกิจนั่นเองนะคะซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าสถานการณ์จากนี้ไปนะคะดูแล้วค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะหลังจากนี้เองนะคะก็ขึ้นอยู่กับสภาปฏิรูปแล้วไม่อยากให้ทุกฝ่ายเนี่ยมีการแบ่งสีแบ่งฝ่ายกันนะคะโดยทุกอย่างเนี่ยการดำเนินงานแก้ไขนะคะขณะนี้ก็จะทำด้วยความรวดเร็วภายในสองสัปดาห์นะคะซึ่งที่ผ่านมาก็มีปัญหายืดเยื้อมานานกว่าเก้าปีแล้วค่ะ
ค่ะ ซึ่งหลังจากที่มีการประชุมคณะใหญ่นะคะ แต่ละคนรองหัวหน้าคณะคสช.เองก็มาประชุมคณะย่อยด้วย แล้วก็เป็นการมอบนโยบายให้กับหน่วยงานต่างๆกำหนดทิศทางกันไป
ค่ะ
แต่ก่อนอื่นค่ะไปดูรายละเอียดการประชุมตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาของเมื่อวานกันก่อนนะคะ ซึ่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือว่าคสช.เองนั้นก็มีคำสั่งเรื่องของการเร่งจัดทำโรดแมพค่ะทิศทางการขับเคลื่อนของประเทศ เพื่อเป็นการลดความแตกแยกนำไปสู่ความสามัคคีคืนความสงบสุขให้กับคนในชาติค่ะซึ่งเมื่อวานนี้นะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกในฐานะหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ประชุมร่วมกับพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปกรณ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาไสยผู้บัญชาการทหารเรือพลอากาศเอกประจินจันตองผู้บัญชาการทหารอากาศพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรองผู้บัญชาการทหารบกในฐานะเลขาธิการคสช.ที่กองบัญชาการกองทัพบกเพื่อติดตามความคืบหน้าแก้ไขปัญหาต่างๆโดยเฉพาะงานด้านเศรษฐกิจนะคะซึ่งถือว่าเป็นนโยบายเร่งด่วนของคสช.ก่อนสรุปเป็นโรดแมปขับเคลื่อนประเทศในวันที่ ห้า มิถุนายนนี้ นอกจากนี้ค่ะในที่ประชุมเองมีการติดตามความคืบหน้าการตั้งศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปและสถานการณ์การเมืองหลังจากที่เข้ามาควบคุมการปกครองประเทศหลังจากพบว่ายังมีการเคลื่อนไหวของกลุ่มต่อต้านอย่างต่อเนื่อง หลังประชุมเสร็จสิ้นแล้วนะคะพันเอกวินไทยสุวารีรองโฆษกกองทัพบกระบุว่าสังคมให้ความสนใจถึงแนวทางปรองดองเพื่อการปฏิรูปโดยจะเริ่มต้นจากครอบครัวและคนในชุมชนและเห็นว่ากลุ่มพรรคการเมืองนักการเมืองนักวิชาการน่าจะมีบทบาทในสังคมอาจใช้เวทีการพูดคุยหาแนวทางรวบรวมข้อมูลจากทุกฝ่ายเพื่อช่วยกันในการขับเคลื่อนแนวทางการปรองดอง
สำหรับเรื่องที่สังคมได้ได้ที่สื่อได้ได้ให้ความสนใจตอนนี้นะครับแล้วก็ได้บางท่านได้โทรมาสอบถามผมเป็นการส่วนตัวก็เรื่องของการปรองดองเพื่อการปฏิรูปซึ่งถูกระบุไว้ในช่วงระยะแรกนี้นะครับซึ่ง การดำเนินการในช่วงนี้เนี่ยก็คงจะใช้ลักษณะกลไก ของกอรมนนะครับกลไกของกอรมนกับ กับมหาดไทยนะครับก็คือจะเริ่มจาก ระดับครอบครัวระดับหมู่บ้านระดับตำบลสำหรับปฏิรูปเองการเตรียมการสำหรับการปฏิรูปในช่วงหนึ่งที่จะทำในระยะแรกๆเนี่ยก็จะเช่นเดียวกันครับก็คืออยากให้พรรคการเมืองเองหรือภาคประชาสังคมนักวิชาการนะครับแล้วก็ผู้ที่มีบทบาทในทางสังคมนะครับก็ได้มีมีเวทีในการที่อาจจะมาพูดคุย แล้วก็ หาแนวทางหรือรวบรวมข้อมูลจากทุกฝั่งทุกฝ่ายเพื่อที่จะใช้เตรียมการไปสู่ การขับเคลื่อนเรื่องเหล่านี้ในระยะที่สองเหมือนกันนะครับ
คสช.ยังย้ำนะคะว่าการสร้างความสงบเรียบร้อยในบ้านเมืองเป็นเรื่องสำคัญเพราะจากการทำให้งานต่างๆเดินหน้าไปได้และประสบความสำเร็จซึ่งขณะนี้นะคะก็เริ่มส่งผลไปในทิศทางที่ดีแล้วหากคนในชาติมีความปรองดองสถานการณ์บ้านเมืองก็จะมีความสงบสุขกลับคืนมาค่ะ